สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ พอดี แม่ดา มาบอกบุญนะคะ บ้านสามหลังที่แก้งกอกนะคะ อันนี้คือบ้านของนายถนอมนะคะ ของน้องน้ำตาลเนาะ คือบ้านที่ผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี สร้างให้นะคะ บวกกับสี่สหายนะคะ ผู้มอบโอกาสนะคะ สี่สหายผู้มอบโอกาสให้นะคะ ผู้ที่ยากไร้เนาะ คือแต่ก่อนนะคะ ถนอมนี้ก็เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว มีลูกสองคนนะคะ มีลูกสองคนแล้วบ้านก็หลังเล็กๆที่ทำกินก็ไม่มีนะคะ คือจะหาเช้ากินค่ำคือรับจ้างทั่วไปนะคะ มีใครจ้างไปทำอะไรนะคะ ดำทำไร่ทำนา ถางหญ้าใส่ปุ๋ยนะคะ ไปหมดนะคะ ถนอมก็เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนกับน้องชายของแม่ดาที่ป่วยติดเตียงนะคะ ก็ไปหาเพื่อนบ่อยๆนะคะ ถนอมเนาะ เวลาแม่ดาทำนาก็จ้างเขาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะถอนกล้าหรือว่าดำนานะคะ ก็เขารับจ้างทั่วไปว่าแต่มีคนจ้างเขาก็ไปหมดนะคะ เพื่อหาเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวเนาะ ซื้อข้าว ซื้ออาหารให้ลูกไปโรงเรียน แล้วก็พอดีมี อ่า สี่สหายนะคะ ได้มาเห็นก็ เอฟ ซี ได้ร่วมสร้างบ้านให้หนึ่งหลังนะคะ นี่แต่ก่อนจะเป็นกระท่อมเล็กๆนะคะ เพื่อให้ลูกเขาได้มีบ้านอยู่ นั่นไงแต่ก่อนก็จะมีบ้านเล็กๆอยู่ข้างหลังโน่นล่ะค่ะ เป็นกระต๊อบเล็กๆเนาะ เออ เดี๋ยวเดินไปดู แม่นบ่ มันบ่อยู่เนาะ เออ อ๋อ นี่แหละค่ะ บ้าน บ้านที่เขาอยู่นะคะ ก็เลย มันไม่มีฝาเนาะ ไม่มีฝาก็เลยเอา เอาอะไรนะ เอาผ้ามากั้งเอานะคะ ก็ลูกเขาก็เริ่มโตเป็นสาวแล้วนะคะ ก็เลยได้รับโอกาสนะคะ ได้รับโอกาสจาก เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ผ่านสี่สหายมานะคะ สร้างบ้านให้นะคะ ตอนนี้น้องน้ำตาลก็อยู่ อยู่ป ปสี่หรือปห้านี่แหละ กำลังโตนะคะ ส่วนลูกคนโตก็ไปเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะ แล้วทุกวันนี้เขาก็ยังรับจ้างเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเขาไม่มีที่ทำกินเนาะ เขาไม่มีที่เป็นของตัวเอง เขาก็รับจ้างไปวันๆนะคะ มีใครจ้างเขาก็ไปนะคะ หาเช้ากินค่ำหาเลี้ยงลูกเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวเนาะ ก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญแล้วก็ สี่สหายนะคะ ที่มอบโอกาสให้นะคะ ได้บ้านหลังนี้ ได้อยู่ได้อาศัย เป็นบ้านอยู่ที่แยกออกมาจากหมู่บ้านกกตูมนะคะ เป็นบ้านเขาเรียกว่าบ้านสามหลังเนาะ แต่ว่าเพิ่มขึ้นมาอีกหลังหนึ่งก็เป็นสี่หลังนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ก็เลยเป็นบ้านสี่หลังนะคะ ตอนนี้ก็มีแต่คุณตาอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าเขาก็ไปทำไร่ทำนาหาอยู่หากินกันหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณตา สวัสดีค่ะคุณตา อยู่คนเดียวเหงาบ่ตา
วิทยุแล้วเห็นหมู่
ฮะ
วิทยุแล้วเห็นหมู่ว่ะ
เอาวิทยุเฮ็ดหมู่
<laughs> ฟังเพลงฟังหนังไปซั่นแหล้ว
มันอยู่โดดเดี่ยวเนาะ
อืม
เอาแล้วยามอันกับข้าวกับปลาเด้ตาเฮ็ดจั่งใดจ้ะ
รถกับข้าวนั่นแหล้ว กินของตลาด
อ๋อรถกับข้าวผ่านมานี่ก็จอดซื้อ
อืม จอดซื้อ
อ๋อ
รถพ่อต้อยอันนั้นคันเก่านั่นล่ะ
ค่ะแล้วแล้วแล้วตาได้เงินจากไสล่ะมาซื้อ
เงินนั่นผู้สูงอายุหมู่นี้แหละ
อ๋อเงินผู้สูงอายุมันพอกินอยู่บ่ล่ะตา
อืม ประหยัดเอาเนี่ย <laughs> เที่ยเขาก็เสริมมาอยู่ทางกรุงเทพ
อ๋อ ลูกหลาน
อืม
อ๋อลูกหลานก็ อ่าส่งมาให้อยู่เนาะ
อืม คันบ่มีก็โทรไป
ก็ประหยัดกินเอาแล้วเนาะอยู่ผู้เดียวเนาะ
อยู่ผู้เดียว โอ้ย กิน มันก็บ่เปลืองเท่าใดดอก
จ้า
เปลืองข้าวเท่านั้นล่ะ
เปลืองข้าวบ่ตา ข้าวเด้ซื้อบ่ซื้อเป็นกระสอบบ่หรือซื้อเป็นกิโล
ซื้อเป็น <laughs> ถัง
ซื้อเป็นถัง
ถังละสี่ร้อยห้าร้อยพู้นแหล้ว
ได้จักเดือนบัดนี้ถังหนึ่ง
ได้เดือนหนึ่ง
ฮะ
เดือนเดียว
เดือนหนึ่งสี่ร้อยห้าร้อย
อืม
เงินเดือนผู้เฒ่าได้แปดร้อยบ่
คือ
แปดร้อยเดือนหนึ่งก็ได้แปดร้อยก็ซื้อ
ได้เจ็ดร้อย
ได้เจ็ดร้อยซื้อข้าวซะสี่ร้อย
อืม กินเที่ยละซาวบาท สามสิบบาทไปแล้วกับข้าวก็ได้
ไปหาปูหาปลาได้อยู่บ่ล่ะตา
บ่
ไปลงน้ำลงในบ่ได้แล้วเนาะ
อืม วินนะ
ค่ะ
มันอยากเป็นวิน
เป็นวินเดี๋ยวล้มลงใส่น้ำเนาะน้ำมันแฮ่งน้ำลึกน้ำห้วยใหญ่ทั้งพี่
นั่นแหล้ว
มันบ่มีห้วยน้อย
บ่ได้ลง โอ้ย หลายปีแล้วลงน้ำบ่ได้
ขึ้นเขาก็บ่ได้บ่ตา
บ่
ขึ้นเขาเก็บผักหวานก็บ่ได้เนาะ
อืม
โอ้ยขึ้นเขาหาเก็บผักหวานก็บ่ได้แถวนี้มันบ่มีต้นผักหวานพร้อมเนาะ
อืม
แถวนี้มันบ่มีต้นผักหวาน ก็ได้แต่กินกับข้าวตลาดกับลูกหลาน ลูกหลานก็หามาส่งอยู่บ่
เขา ปีใหม่เขาก็บ่ได้ลงมาเดี๋ยว
อ๋อ
เขาบ่ได้รถ แต่เก่าสิมีรถหลานเขยลงมา
อ๋อ
บัดนี้เขาส่งของรถบ่มีเวลาได้มา
บ่มีเวลาได้มาเนาะ
อืม เขาก็ส่งเงินมาให้อะ
ส่งเงินมาให้พอได้อยู่ได้กินบ่ตา
อืม สี่พันห้าพัน
อ๋อ
พอได้ซื้อกินไปหั้นแหละ
เงียบเหงาก็เปิดวิทยุฟังเพลงบ่
เออ เท่านั้นแหละ
ย่างเลาะๆแหละๆแถวนี้แหล้วเนาะตาเนาะ
อืม
เฝ้าบ้านอยู่ผู้เดียวคอกมอกอยู่บ่มีเขาไปไร่ไปนาไปสวนเบิดแล้วรถมิดช้อยม้อยเนาะ
อืม นั่นแหละ
ได้ยินแต่เสียงลมนี่ล่ะวือๆอยู่นี่ล่ะลมหนาวเนาะ
ลมก็แนวใดได้บา บาได้สองมื้อ
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว บ่ปีนี้คือหนาวยาวแท้ แต่เก่าละหนาวได้สี่มื้อห้ามื้อมันก็ตุด เดี๋ยวนี้สาวเดียวเว้ยปีนี้
ยาวเลยเนาะ
อือ
ป๊าดตั้งแต่ธันวามานี่
อืม
ยาวหนาวมาตลอดเลย
ยาวมาเลย
บ่แดดสองมื้อร้อนสองมื้อหนาวอีกแล้ว
เออ มันสิฮอดงานทาสพู้นล่ะคือ
แม่นวิดงานทาสพู้นล่ะมันจั่งสิร้อนน่ะ
อืม
คันซั้นก็กลับก่อนเด้อตาเด้
เออไป
ออายุมั่นขวัญยืนเด้ออยู่ดีมีแรงเด้อ
เออ ได้สิทธิ์กับพ่อสุดาแล้วมาเอา
อ๋ออ๋อเขาไปใช้สิทธิ์นำเขาอยู่ติมื้อ
เออ ไปเลย
อ๋อพ่อสุดาบ่มาเอาน่ะ
อืม
โอ
เราก็มาหาเนาะ
้ จ้า
เจ้ามาเอาข้อยได้ข้อยจั่งสิไปได้วะ
เออสา จ้าเพราะว่าเราบ่มีรถไปเนาะ
เออเรา
บ่มีรถไปไปบ่ได้
ข้อยสิมาลงคะแนนกันการอยู่ดอก
บ่
สมเราเที่ยวมาหาอยู่
เออสาธุ
อยู่ได้อีหลี
ไปกลับก่อนเด้อตาเด้อ
เออ ไปโชคดี
มันบอกบอกยายเย้ยไว้ให้แหน่เด้อจ้า
มื้อใดล่ะสิเมือ
แล้วงานบุญบวชพู้นล่ะจั่งสิเมือ
บ่แม่นบวชมื้ออื่นนี่บ่
บวชมื้ออื่นนี่ล่ะจ้า
อืม
แล้วงานบวชก็สิเมือหาเงินหาทองคือกันนั่นล่ะตาเอ้ย
เดือนหนึ่งก็มีช่องตัวอีแอออกมาหา
ค่ะ
ได้สองมื้ออีทองใบออกมาอีก ก็มามาหาเขา
จ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ อยู่บ้านสีหลังห่างจากหมู่บ้านไกลพอสมควรนะคะ ประมาณสองโลนะคะ สองโล หรือสามกิโลนะคะ ก็จะเงียบประมาณนี้แหละค่ะ